สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับชมรับฟังทางช่องซวดลวดทูเดย์ มื้อนี้สิพาขอหวยจากต้นบักพร้าว เพราะว่าเที่ยวก่อนนั่นเพิ่นให้สามตัว เบิ่งง่ายง่าย เป็นงวดแรก คือได้ 605 เพิ่นเข้าเลขล่างเลขท้ายสองตัว งวดนี้ก็มาตามต่อกันอีก ท่านผู้ชม สิเป็นตัวใดก็เบิ่งในคลิปให้จบเด้อค่ะ เลขจากต้นมะพร้าว เพิ่นเกิดอยู่ตามมันฮั้วตามสวน ก็เลยพากันมาขอ นี่คืองวดที่สอง งวดแรกก็ได้ผู้ละเล็กละน้อย งวดนี้เลยจัดผลหมากรากไม้มาถวายปู่ที่เพิ่นเกิดขึ้นอยู่ต้นมะพร้าว มาขอโชคขอลาภนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ออกมาฝนก็ตก ฝนตกปานใดก็บ่ยอม ถ้าจนฝนเซาตกก็พากันมา
บ่ได้ว่าติ
นี่คือบรรยากาศขอหวยจากปู่พญานาคต้นมะพร้าว เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ผู้เฮ็ดนี่ก็เว้าบ่เก่ง
บ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ ง่ายๆ
เป็นช่องใหม่ เว้าบ่ค่อยเป็น เบิ่งไปตามคลิปนี่แหละ บ่ได้ตัดต่ออิหยัง เป็นคลิปสดๆ เลย บรรยากาศการขอหวยขอเลข ไปเฮ็ดแบบบ้านๆ ธรรมดาๆ ของเฮานี่ล่ะ บ่มีอิหยังพิธีมากมาย ขอธรรมดา อันนี้คืองวดที่สอง งวดแรกก็ได้ 05 ตรงๆ เลย ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภก็พากันมาไหว้มาขออีก ก็เลยถ่ายลงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน ว่าสิได้ตัวใด นี่คือบรรยากาศขอหวยเขาไปบัด
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
ผู้เฮ็ดนี่ก็บ่ เดี๋ยวคือบ่ ผู้เฮ็ดก็บ่ค่อยได้เล่นหวยปานใดดอก แต่ก่อนเคยเห็นแต่อันอยู่ในคลิปต้นบักพร้าวเป็นพญานาค เพิ่นก็พากันไปขอ ก็เลยอธิษฐานว่าคือบ่มาเกิดอยู่แถวบ้านนี่น้อ ไปเกิดแต่อยู่ไกลๆ บัดนี้เพิ่นละมาเกิดขึ้นอีหลี ก็เลยพากันมาขอ ของวดแรกก็เข้าเลย
โอ้ เดี๋ยวอย่า
พากันดีใจ ก็มาขออีกงวดที่สอง
เห็นง่ายแจ้ง
ติดตามเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง
มีโชคมีลาภ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปอีก มีเขาเฮ็ดเลขเฮ็ดหวยอยู่ไสถูกๆ แถวบ้านเฮานี่ก็พยายามไปหาถ่ายมาลงให้
นี่ล่ะจั่งได้
ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
พาฝนพาหยังมาหาปู่
นี่คือบรรยากาศสดๆ คืนขอหวย เพิ่นกำลังสิทาแป้ง งวดที่แล้ว
คักๆ เด้อปู่เอ้ย
ทาแป้ง
ลอตเตอรี่สิไปอัน
ลูบเทื่อเดียว
ไป
เอามือออกเลยเห็นเป็นโตเมิ่งเกิ่งเลย เห็นโตเดียวกันเบิดทุกคน บ่ได้โสได้เถียงกันยากว่าเห็นโตใดโตนี้ เห็นโตเดียวโคโล งวดนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะ ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กัน
แม่มองนี่
ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด
มันเปลี่ยน
ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนเด้อ
มันบ่จับ
เออ
เพิ่นสิให้เห็นอยู่ดอก
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยก็เห็น
ฝนตกว่ามันสิมาบ่ได้เนาะ ตอนแรกๆ ตกบักแฮงหนึ่ง
มาหอดหน้าพญาดีทั่วไป ฝนบ่ตกเด้อคนนะ ย่านจืนแห้งนะ
รหัสเด้อปู่เด้อ อย่าปิดอย่าบัง ลูกหลานปึกปึกเด้อ
เห็นเป็นโต
เออ เห็นเป็นโต สามโตเลย
ตีบ่เป็น
บอกมาโลด บอกมาโลด ละหมากรากไม้ โอ้ย
ย่างไปเอาพญานาค เห็นบ่
ขวดบ่ ขวดน้ำหอมบ่
มาเบิ่งเลขนำกันพี่น้องเบิ่ง
มันอยู่ใน
63
บ่แม่นเอามาเบิด
563
เห็นถึงอยู่หั่นว่าง
แล้วว่าเขาสิลงแล้วปกไว้บ่
ใส่ธูปบ่หั่นนี่ ตุ้ย ธูปบ่หั่นไหม สี่ นี่แม่นบ่เลข 5
แม่น
มานี่ มานี่เป็นเลข 5
เออ ก็เลข 6
มานี่ก็เลข 6
เออ
นี่เลข 3
เออ นั่นแหละ
ยืนเบิ่งให้เห็น ยืนเบิ่งให้เห็นชัด
เออ
ชัดกว่าเฮาท้าทายได้หั่นอีก
นั่นแหละ มองสิก็เห็น
นี่เลข 3
เออ
นี่เลข 3 นี่เลข 6 นี่เลข 5
สิซื้อตัวไหน
56
ซื้อ 3 ผมซื้อ
นี่แหละ
365 ได้สั่น
เออ
ข้างเทิงไหม
มักตัวใดก็ซื้อ เออ ซื้อแบบใดก็ซื้อ ให้ซื้ออยู่ในบริเวณนี้ล่ะ
เออ
ซื้อในสามตัวนี่ล่ะ
ผมสิซื้อหา
นี่ นี่เบิ่งไกลๆ เพิ่นแฮงชัดเด้ พี่
เลข 3 แฮงคัก
นี่เลข 3 นี่ นี่เนี่ย ชัดๆ นี่
ห้า
ยืนมึงตาเป่าแฮงชัดเนาะ
นี่มันเนี่ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งระยะส่ำนี้บางอย่างชัดเลยนี่ เลข 3 นี่เลข 6 นี่เลข 5
แต่มันยายเป็นตัวเลข
เนี่ย แม่ยายนี่ก็บอกไปนะ
มันติดเป็นตัวเลขนะ มันได้แป้งยายเป็นตัวเลข
ก็สั่นเสียแป้ง
มันละไป
หน้าบ่เนาะ ให้มันเห็น เพิ่นให้เห็น มันสิว่าบ่เนาะ โบราณ คันเอาอันบ่มีแป้งสำรอง เพิ่น
ก็บ่มีศูนย์มีเศษดอกตีมัน
บ่
ธูปมีศูนย์อยู่ตัวเดียว
มื้อนั้นธูปศูนย์อ้อมเลย
ศูนย์เท่าไหร่
ผู้ใดจุดก็มีศูนย์
ตุ้ยตัวเดียวศูนย์น่ะ
มันบ่หลุดออกจังซี่เด้
มื้อนั้นศูนย์
อันนี้อีหยัง อันนี้เลขธูป
ศูนย์ทั้งข้างทั้งหัวทั้ง
เลขธูป 554 554
งานมาแล้วน้ำหอม
นี่แหม ปู๊ด บาดนี้แฮงชัดคัก มีหม่องไหนมี
ไหน
พี่ละ บ่ต้องไฟเด้อ มันมืดแหม เอาให้มันมืดเบิ่ง แฮงชัดคักเบิ่ง ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้ เบิ่งแน่นี่ เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนี่ นี่ เริ่มชัดขึ้นมาแล้ว
บ่ต้องใส่แสง
ตอนแรกว่าชัดเด้นี่ คือชัดขึ้น ชัดขึ้น ตอนมันมืดแฮงชัดดี นั่นเบิ่งแน่
ใส่ไฟสิบ่เห็น
น้ำหอมมาหด
มาต้องผู้ชาย
เออ จีกือ
เออ กิ้งกือ ไอ้ตู้กิ้งกือเด้อ อยู่ขา
ลูกค้าน่ะ
เดี๋ยวจะสิทับมัน
เออ คือหน่อย คือไง
ทางนั้นเบิ่งก่อน
เบิ่งเอาเด้อ
นี่ก่อน
เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภลูกหลาน เป็นโชคเป็นลาภตัวบักใหญ่เลย เลข 3 เลข 6 มีเลข 5
สงกรานต์ล่ะเด้อ ซุ่มเย็นเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ลูกหลานมาขอพรให้คุ้มครองรักษาเพิ่นทุกคนเด้อ อย่าให้เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเด้อ เจ็บใจปวดใจไก่เศร้า
เจ็บหลังปวดเอวก็ให้ลูกหลานเซาเด้อปู่เอ้ย
ถืกเลข
ให้ถืกเลขพร้อม
ปู่เพิ่นโผดเด้อ ท่านเด้อปู่เอ้ย ท่าน
ลูกหลานมาฮอดมาหา ฝนตกปานใดก็มา
เอ้ย ท่านเด้อ
เอาเหรอ
ท่านเด้อปู่เพิ่นท่านนี่
ศรัทธาปู่
โผดพายลูกหลานนี่แล้วนะ
มื้อนั้นขอยนับ
เออ
มื้อนั้นออกใหม่ๆ นับ
ใส่ยายมีนับบ่ได้มี
แปด แปดนับแล้ว
นี่บ่เกี่ยวเพิ่นเนี่ย
เกี่ยวได้แปดบ่
เกี่ยวได้แปด
นี่จ้าชัดพุ่นน่ะเลข
ลืมเกี่ยว มื้อนั้นน่ะมีนับบ่ได้ยังมีเกี่ยว หาเกี่ยวพุ่นนะ
หาเกี่ยวมื้อนั้น หากลมๆ เพิ่น
หากลมๆ ก็หาศูนย์เนาะ นับก็นับถืกคักเอาเหลีย เขียนให้อีกมัน
ตัวหามันอยู่เทิงเนาะ มันขึ้นมาเทิง นี่เบิ่งจังซี่แฮงชัดเด้อนี่
ใช่ ใช่
นี่
เลขหาทั้งสันเพิ่น
เทิงสัน มื้อที่เฮาเบิ่งตอนนี้เลข 6 อยู่นี่เด้ ตอนนั้นเที่ยวก่อนน่ะ
เบิ่งเที่ยวแรก หกอยู่ข้างหน้า หกอยู่ข้างหน้า
มันเลข 5 อยู่ในพุ่น
เลข 5 ข้างใน ศูนย์กับ 5 ข้างใน
เที่ยวแรก
ศูนย์กับ 5 เลาะท้องเพิ่น
อันนี้
งวดเลยก็ งวดว่าหันแฮงตะหนา หาอยู่ข้างในพุ่น อันนี้
ยังหมุนไป
ใกล้ๆ กัน
อันนี้ติดกันเลย
อันนี้อยู่
เรียงกันเลย 63
563
โอ้ย บาดนี้คักเนาะ
เบิ่งไกลๆ แฮงชัดแม่นบ่ยายติ๋ว
มันหน่อยคนนะเลยบอกแฮง
เบิ่งไกลๆ แฮ่งชัด
บาทสิ
บ่มีคนได้ยินดอก
เจ้าสิเอาซ้ำนี่เด้อ เจ้าจะไปย้ายนำหมู่ เข้าใจบ่ 10,000 กับหมื่นนี่
ได้ทำบุญ
เออ ได้ทำบุญ
ไปซื้อทำทาน สาใส่กันนะ เดี๋ยวหลีกแท้ๆ บ่กันซื้อนะ
ลูกหลานมาขอ
โสได้เด้อ
โชคขอลาภ ให้เห็นชัดๆ ให้ถืกเด้อปู่เอ้ย
05 ก็บ่
กลับไปกลับมามันก็หลายกว่า
05 300
ขอไปตามศาสตร์ตามภาษา บ่มีพิธีรีตองอิหยังใหญ่โตดอก ให้ถืกพุ้นละจังสิ ลูกหลานก็สิมาฮอดมาถึงคักกว่านี้
โปรดฝายให้ลูกให้หลานได้มีเงินในทองหลายๆ ตัว
คนไหนมีมันสมชัดๆ เนาะ ตอนแรกเลข 31 บ่ชัดเด้
ลูกหลานก็สิหามาให้ อยากได้เฮือนได้ซานบ่ สิจัดสรรให้
โอ้ย มันงามคักแท้เบิ่งแน่ เบิ่งไปจังซี่แหม ตอนเฮาเบิ่งแรกบ่ขึ้นงามปานนี้เด้เลข 3 นะ โดนไปแฮ่งขึ้นชัดกว่าเก่า
แม่นบ่
อยู่โดนไปแฮ่งขึ้นชัด
ลองบ่แสง
ลองบ่ใส่แสงเบิ่งนี่ติ
สิเห็นชัดเลยเด้
นั่นน่ะ ชัด ชัด ชัดเด้
ปิดแฮงชัดเลย พุ่นน่ะ เลขแฮงงาม
เออเนาะ
งามคัก
ให้ลูกหลาน
6 5 6 3
มีทรัพย์มีหยังตัว จังสิเฮ็ดหยังได้ ปู่เอ้ย
มันได้พุ่นแล้ว
เออ ได้เงิน
ไปนั่งสมาธิให้จักคราว
ได้หลายตัว เออ นั่งสมาธิซะบัด
มันชัดหลายก็อยากถ่ายอยู่บ่เซา